เออดีดีดี เออ เออ เสียงมันหมาเลย เอาทันพื้นทันเตรียม เอาในกูไอ้กู
ไปเลย
มึงล่อตูดกันนะ
ไม่ครับ ไม่ครับ
ไม่มึงเยอะใหญ่เลย มอบ มอบในกูมอบในกู
ไป จ้าจ้า
โอ้โดนน้อยจังหวัดนี่ โอ้นึกว่าไม่นึกว่ามีได้มั้งไม่เลย
มีอะไรเลย ไม่อะไรเลย แบบนี้
เบาเป็นเป็นเป็นทุกคนต้องวิ่งมาจากแถวบนถนนนะ
มึงไม่เอเลย
ไม่มีเสียงเอ้เลยนะพวกมึง แต่จนกูซวย
มาเยี่ยมแล้วมันต้องมีแรงฮึดมีแรงพอที่จะฝึกในวันต่อไป ครับ ขอดูลุกขึ้นมานิ่งๆแข็งเป็นหุ่นทำได้ไหม
ได้ครับ เอาก็อะไร
กั้นแถว
โอ้เยี่ยมเลย เยี่ยมไม่พอเลยพรุ่งนี้ควรมาเลย บ้าจริงกูตาไว้ทำไม
เล็ก ขอเสียงดังขอเสียงดังทราบ แถว
โล่ก็มาอีก งงงบ้ากล้องยิงในเปรตนั้น โอ้มึงว่ากูมึงบอกว่าเนี่ย
เพลงที่ทหารใหม่เราไม่พูดคือเพลงอะไรครับ
โอ้จ้าจ้ามึงไม่บอกเลย
โอมหาอะไร
มาเลย
มาจะรวยอยู่ข้างหลัง
มาแล้วด้วย โอ้ เป่ากระตา